มึงกูทำบัตรคอนเสิร์ตมึงหาหัวใจกูอะเหมือนมันลงไปอยู่ที่ตะตุ่มกูไม่ได้ดูหรอ
22,000
22,000
ต่อใบเหรอ
ใช่
22,000ดิฉันซื้อต่อมาในราคา 20,000 บาท
ซื้อรถเพื่อจะเอายอดไปดูคอนเสิร์ต Blackpink ให้ได้ใกล้ที่สุดเรียกว่า
อันนี้คือแค่ส่วนหนึ่งนะคะ สวัสดีค่ะ โอเค วันนี้เราไม่ได้มาคนเดียวนะคะสองคนนี้นะคะคือเพื่อนเราที่โรงเรียนคือวันนี้ topic เราเห็นอยู่ละตรงหน้าปกนะคะว่าเราจะมาพูดถึงเรื่องความติ่งเกาหลีก็คือแฟนคลับเกาหลีนั่นแหละซึ่งสองคนนี้ที่อยู่ในชีวิตเบลคือสุดยอดแห่งความแฟนคลับตาเป็นประกายทุกครั้งคอนเสิร์ตคือกูต้องไปครบทุกอันขอแนะนำคนนี้ก่อนนะคะมิมี่ AKA ซิก้าค่ะ
สวัสดีค่ะ
ส่วนคนนี้นะคะเคทอูเอทาเกะคือสองคนนี้นะคะคือเพื่อนสนิทเราที่โรงเรียนเลยและสองคนนี้เป็นบุคคลที่แบบว่าติดตามเป็นแฟนคลับวงเกาหลีมาตั้งแต่เด็กๆเริ่มจากคนนี้ก่อนดีกว่าอยากรู้ว่ามึงเป็นแฟนคลับใคร
เฮ้ยเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนมันมีลายเซ็นอยู่ค่ะตรงนี้ โทษค่ะก็ตอนนี้เป็นบลิงนะคะเป็นเมนโรเซ่ค่ะใช่
อ่ะตอนแรกต้องบอกก่อนนะว่ามิมี่เนี่ยเป็นแฟนคลับ Girls' Generation มาก่อนเมนคนนี้คือเจสสิก้าเนาะ
ใช่ใช่
วันเกิดทุกปีของเจสสิก้านะคะมันจะซื้อเค้กวันเกิดแล้วก็
ค่ะ
ใช่แล้วเพื่อนๆ
เป่า
เกณฑ์
ก็จะต้อง
เองกินเองใช่
ใช
เพื่อน่มาเป่าเค้กวันเกิดให้ซิก้า
นี่ตั้งแต่เด็กนะคะความคิดตั้งแต่เด็กนะคะ
ความคิดตั้งแต่วัย
ต้องรักขนาดไหนอะ
16นะคะแต่เขารักของเขาจริงๆ
เออรักรักจริงรักจริงใช่
แต่ว่าบอกก่อนนะคะเป็น disclaimer ของคลิปนี้ก่อนนะคะเราไม่ได้มี intention จะแบบว่าอะไรกับใครคือเราแค่มาแชร์เพราะว่า2บุคคลนี้เป็น2บุคคลที่ชื่นชอบเกาหลีโดยกำเนิดโดยจิตใจโดยโซเราก็เลยอยากจะเอามุมของเขาต่างๆใน journey ของเขาในการชอบแต่ละคนอะมาเล่าให้ทุกคนฟัง
ใช่ใช่ เหมือนเป็นดอกจันไว้ว่าของพวกเนี้ยแบบบางคนคนอื่นอาจจะมีเยอะกว่าแล้วก็ไปคอนเสิร์ตเขาอาจจะไปเยอะกว่าเราแต่ว่า
อืม ใช่
อันนี้ในมุมของแบบเราที่ไปมาใช่ใช่แล้วเราที่แบบรักของเราแล้วเราไปมาเราก็เลยอยากจะมาแชร์ตรงนี้ให้ฟัง
ที่รู้จักกัน ใช่ journey ของพวกมึงมันน่าจะยาวมากเพราะว่ามันไม่ได้ปี2ปีเนาะมัน
เทปเดียวไม่จบอ่ะ
เป็น10ปีเพราะฉะนั้น
เราได้เป็นวันอะ
เออ
มันเราได้เป็นวันเอาเรื่องพีคๆที่พวกมึงเจอดีกว่าเพราะว่ากูได้ยินเรื่องราวของพวกมึงสองคนมาเยอะมากว่าจะได้ไปไหมวะ
ใช่คือต้องบอกก่อนว่าสองคนอะเงินมีแต่กำบัง
นี่มึงเล่าหรือมึงอวดกูเนี่ยว่ามึงมีเงินอะ
ไม่มึงเข้าใจว่าคือแบบ
มึงฟังก่อนมึงจะสงสาร
โอเค
คือ
มัน
โอเค
เงินอะมีนะมีเตรียมนะแต่บุญวาสนาก็คือไม่มีแบบติดลบเป็นศูนย์
อืม
คอนล่าสุดกูต้องไปบนหลวงพ่อโสธร ขอแล้วก็ได้นะ
เอ้
ได้จริงนะส่วนของมิมี่ก็พีคอยู่เพราะว่าดิฉันก็คือผู้ร่วมเหตุการณ์
ย อ่ะเหตุการณ์ล่าสุด
เป็นส่วนหนึ่ง เอาเป็นส่วนหนึ่ง
แล้วก็เป็นผู้กระทำความผิดในเรื่องนี้
โอ้ย สดสดร้อนๆเลย
สดๆร้อนๆเลย
ก็คืออาทิตย์ก่อนใช่ไหมคอนเสิร์ตBlackpink Encore ที่กรุงเทพอะ
อืม
เราไปทั้ง2วันใช่ไหมส่วนบัตรวันแรกอะเราอะฝากให้คนรู้จักแคทกดให้
เอออืม
ไอ้แคทก็กลับบ้านไปแล้วคือไอ้แคทบ้านมันอยู่ศรีราชา
อืม
เราก็ไม่ได้เจอกันแล้วก็ไม่ได้เอาบัตรสักที
อืม
เสร็จอยู่ดีๆมันก็โทรมามันเสียงมันก็สั่นแล้วก็พูดว่ามึงกูขอโทษหัวใจกูอะเหมือนมันลงไปอยู่ที่ตะตุ่มว่าเกิดอะไรขึ้น
แล้วมึงคิดว่ามันขอโทษเรื่องอะไร
เอาจริงๆกูไม่รู้แล้วกูก็เลยแบบให้มันรีบพูดออกมาเพราะกูไม่อยากจะนึกภาพว่ามันคือเรื่องอะไรอะไรอย่างเงี้ยใช่ปะ
เออ
มันก็พูดเลยว่ามึง กูทำบัตรคอนเสิร์ตมึงหาย คำนั้นอะ มันแทงหัวใจกู มันแบบเป็นความรู้สึกแบบทำไมเนาะจะได้ดูอยู่แล้วเนาะทำไมถึงต้องเกิดเหตุการณ์นั้นขึ้น แต่ก็ไม่เป็นไรมันก็บอกว่าแต่กูมาด้วย solution นะ
เออ
กูทำหายแต่กูแบบกูมาด้วย solution เรียบร้อยแล้ว
อ่ามัน ก่อนที่มันจะโทรมันไปหาวิธีของมัน
เออ ใช่
ไม่คือตอนที่รู้ตัวว่าโอเคกู
แล้ว
fuck up แล้วก็เลยโทรหา call center Thai Ticket ก่อนเลยเขาแบบ
เออ
เออก็ต้องไปแจ้งตำรวจนะ ไปแจ้งความต้องมีใบบันทึกประจำวันไปแล้ว
อืม
กูก็โอ้โหใส่ไปให้หมดเลยทำใบมอบอำนาจอะไรใดๆให้เพื่อนเรียบร้อย
พอวันคอนเสิร์ตก็ไปถึง ก็ไปหาเจ้าหน้าที่พอดีว่าบัตรเราอ่ะเป็นบัตร
เพราะว่ามันไอ้นี่ไง
VIP ใช่ไหม benefit มันคือการได้ไปดู sound check ตอน 4 โมงเย็น
อืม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 
แต่อยู่ดีเจ้าหน้าที่บอกว่ามันไม่สามารถที่จะแลกเข้าไปในดู sound check ได้นะ
อืม
คืออยู่ต้องแลกตอน 5 โมงเท่านั้น ก็แปลว่า I ต้องเสีย benefit sound check ไปเอาละก็คือแปลว่ากูไม่ได้ดูเหรอเลยโทรไปคุยกับคนนี้
ซึ่งคนนี้อยู่ศรีราชาและคนนี้อยู่ที่ Impact
หน้างาน
นคร
เอ้ยที่ไหนนะ
no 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 อยู่ที่ราช
ราชมัง
ราชมัง
มัง สิ่งที่เกิดขึ้นคือ
กูซื้อบัตรใหม่ให้มิมี่ เพื่อให้มิมี่เข้าดู sound check ค่ะ
มันจะมีใครประเสริฐไปได้บ้างกว่านี้
เฮ้ยเพื่อนประเสริฐมากวันเท่าไหร่อันที่มึงซื้อใหม่ให้มันอะ
ก็ซื้อมาในราคา20,000
สองป่ะ22,000หรือ20,000
22,000
ต่อใบเหรอ
เออ 22,000
ใช่
มันคือถึงเวลาที่มัน sound check แล้วอะ
มันคือ 4แบบ4 โมงอ่ะคือวิ่งไปเอาบัตรกับเขาหน้าประตูแล้วก็วิ่งทะลุคนไปเลยอ่ะ
เออ วิ่งเข้าไปเลยยังไม่จ่ายเงินใดๆทั้ง
เดี๋ยวนะแป๊บนึง
ยังไม่จ่ายเงินแต่แบบหยิบบัตรเขาแล้วก็บอกว่าโอเคเดี๋ยวเข้าไปก่อนก็ได้ครับแล้วค่อยโอน
สิ้น
อุ้ย
เขาเชื่อใจด้วยเขาเชื่อใจโอ้เราคือจับคูณ4
ใช่
เขาน่ารักมากเลยอะถ้าสมมติคุณผ่านมาเห็นคลิปนี้นะคะพวกเรานะคะเบ
คูณ 100เหมือนวิ่งไม้ผัด
ต้องขอบคุณด้วยนะคะ
ลขอบคุณแทนเพื่อนทั้งสองคนจริงๆนะคะน่ารักมากๆเลยอะขอบคุณมากๆโอเคแต่สุดท้ายก็ได้เข้าไปดูกรีดการ์ดเดี๋ยวเราจะ
ซึ้งไหม
insert ภาพที่มีมี่ถ่ายไว้นะคะในคอนเสิร์ตว่าเป็นยังไง อันนี้คือเรื่องของมิมี่ค่ะ เอาฝั่ง NCT บ้าง
เราต้องบอกเลยว่า
ถือไมค์ค่ะถือไมค์
ของ NCT เนี่ยก็ไม่น้อยหน้าเหมือนกัน
ถือไมค์เลยค่ะ
เพราะว่าดิฉันอย่างที่ได้บอกไปแล้ว เงินมีแต่กำบังสุดๆ ก็คือดิฉันประสบพบเจอปัญหา user not found
User not found
ถ้ามี member ก็จะสามารถจองบัตรได้เร็วกว่าคนไม่มีบัตรอ่ะ 1วัน
อืม
อืม
ซึ่งก็คือต้องบอกเลยว่าทุกคนมี
ทุกคนมี
คือประมาณถ้าสมมติแฟนคลับ NCT มี 1,000 ล้านคนก็คือประมาณ
พันล้านคนแล้วนะ
พันล้านคนที่มีแล้ว
ที่มีแล้ว
แต่ว่าอาจจะตัดดิฉันออกไป1คน เพราะว่าดิฉันสะเพร่าเองก็คือไม่ได้สมัครตามเวลาที่เขากำหนด
อ๋อ
ในรอบแรก พอมาถึงคอนน้องดรีมนะคะ ดิฉันก็เลยได้ทำการสมัครแล้วเรียบร้อย พอถึงวันกดเท่านั้นแหละมึงเอ้ย user not found
กูว่า user not found น่าจะประมาณครึ่งประเทศ
มึงทำไวกว่าระบบเขาไงใช่ไหมมึงสมัครไวกว่าระบบเขา
ไม่ใช่ค่ะ
คือน่าจะเป็นการผิดพลาดของทางนั้นอะไรอย่างนี้
ก็เลยทำให้ดิฉัน end up ซื้อบัตรแพง
แพงนี่อัพจากปกติเท่าไหร่อะ
เอ้ย แต่จะบอกก่อนว่ารอบ NCT Dream อะกูไปบนมาไงมึง <laughs> คือกูก็ไม่รู้นะว่าใช่ไหมอะแต่กูก็สบายใจอย่างเงี้ย
เออ
กูก็แบบมันก็เลยทำให้รอบเนี้ย กูไม่ได้ซื้อบัตรอัพแบบแพงขนาดนั้น
อืม
ที่เสียแพงอะจะเป็นตอนคอน127บัตรราคา 5,500 ดิฉันซื้อต่อมาในราคา 20,000 บาท บัตร 3,800 ดิฉันซื้อมาในราคา 18,000 ค่ะ
ต้องบอกกันนะคือพวกเราก็ไม่ได้ฐานะร่ำรวยมีเงินแบบว่าทับถม
อืม แต่เราก็
เวลาถือคติว่าแบบฉันอดได้แต่ผู้ชายต้องอิ่มอะไรประมาณนั้น
มานะ เฮ้ย ฉันอดได้แต่ผู้ชายต้องอิ่ม
ผอมลงเลยเนี่ยโอ้โห
ซึ่งผู้ชายก็คือมีอันจะกินกว่ากูเยอะมากเลยค่ะ
สุ ดๆสุดๆถ้าใครมีเทคนิคอื่นในการกดบัตรหรืออะไรก็คอมเมนต์มาบอกพวกเราด้วย
ที่แบบ ไม่ต้องแบบเสียเงินอ่ะแบบช่วยบอกหน่อยได้ไหม
แบบมีทริคแบบมันต้องเป็นเวลาเท่านี้วิเท่านี้
แบบว่า
หรือต้องใช้คอมสเปคอะไรเน็ต
อะไรอย่างเงี้ย
ใช้เน็ตยี่ห้ออะไรกดตรงไหนอะไรอย่างเงี้ย
ต่ออะไร ไม่รู้ว่าผิดพลาดตรงไหนเหมือนกันไม่เข้าใจไม่เข้าใจจริงๆ
นี่ก็เป็นเรื่องราวอุปสรรคในการที่จะไปคอนเสิร์ตหนึ่งของเพื่อนเราทั้งสองนะคะก็มีประมาณนี้ เราให้พี่มี่อ่ะเลือกของมาชิ้นหนึ่งที่รู้สึกว่ามันมีค่ามากที่แค่
ไม่เอาอันนี้หรออัน
เอา
ที่มึง
นี้
เออเอานี้แล้วกันเอานี้เอานี้
ว่าแบบ อันนี้มึงรู้สึกว่าแบบอันนี้คืออะไรคะ
อันนี้ อันเนี้ยที่มีลายเซ็นคือจะบอกก่อนว่าเรื่องราวของการได้ตัวเนี้ยมาก็ถือว่าเป็นความโชคดีแบบหนึ่งเรื่อง
อือหือ
เออชิ้นเนี้ยได้มาเพราะตอนนั้นอะจำได้ปะตอนที่ Blackpink มา X กับX กับกสิกรอะ
อืมอืม
แล้วได้ต้องทำยอดให้ได้เป็น Top Spender เพื่อที่จะไปเจอ
อ่าจำได้จำได
แต่เพรา
้
จำได้
ะว่าเออ้
จำได
แล้วเสร็จปุ๊บเขาดันไม่มา
เพราะว่าโควิดป่ะตอนนั้นอะใช่ป่ะโควิด
เออ น่าจะใช่ก็เลยมีการแบบไลฟ์แล้วในไลฟ์อะเขาก็เหมือนมีการแบบเล่นเกมให้เราดูหรือว่าดูเขา
ซึ่งมึงก็ได้เข้าไปไลฟ์ละเพราะว่ามึงเป็น
เออ
คือได้ไป
top spender ละ
ใช่ใช่เพราะเราอะได้ฝ่าฟันทุกอย่างเข้าไป
ดู
ขอเล่านิดนึงนะอีตอนที่มันจะเป็น top spender อะไลน์มาเลยไอ้เบล
มึงจะซื้ออะไรมึงไลน์มา
เออมึงจะซื้ออะไรช่วงนี้มึงจะซื้อของที่แบบมีราคานิดนึงไหมเดี๋ยวกูอะไปรูดให้มึงเพื่อที่จะสะสมยอดเพื่อที่จะเอาไป
ใช่ใช่ เอาไปเป็นแบบรวมเป็น top spender ให้เข้าไปอยู่ในงานให้ได้อะไรอย่างเงี้ย
เอ อซึ่งมึงก็รวบรวมได้เยอะเหมือนกันนะ
ก็ใช่ก็ใช่
<laughs> ตอนนั้นอะ
รวมแล้วได้ยอดเท่าไหร่ตอนนั้นนะ
ถึง 2
แต่ว่าเป็นหลักล้าน
ก็คือหนึ่งในร้อย
ล้านปะ เกิน
เกินเกินก็คือตอนนั้นก็คือดาวน์รถเหมือนกัน <laughs> เออดูตอนดาวน์รถไปอะ
เออเป็นไง ซื้อรถเพราะจะเอายอดนะคะทุกท่านเพื่อนดิฉันไม่ทำ
ซื้อรถเพื่อจะเอายอดไปดูคอนเสิร์ต Blackpink ให้ได้ใกล้ที่สุด
ซื้ออยู่แล้วแต่เราก็ใช้วิธีที่แบบฉลาดไงนึกออกปะ
เออเย็ดเย
มันคือการต่อ็ยอดแล้วได้รถแล้วเรา
ด
คือมันเป็นจังหวะพอดีที่เรา
ก็ได้
ก็คือ
จะซื้อรถอยู่แล้ว
เออก็เขาเรียกว่าการประกอบตัดสินใจ
และก็ไปบังคับ ให้เพื่อนซื้อมือถือด้วย
นั่นเพื่อนก็อยากได้หรือเปล่าเขาก็เหมือนจับแบบเล่นรางแบบเล่นเล่นจับรางวัลเนี่ยนะ
เออ เออ
แล้วบอกว่าจะได้ลายเซ็นแล้วเราอ่ะซึ่งแบบเป็นคนที่ไม่มีดวงเรื่องอะไรอย่างงี้กับศิลปินอยู่แล้วอะไรเงี้ยแต่ว่าอยู่ดีก็ได้มาแค่ไม่กี่คนใน100คนอ่ะจำ exact number ไม่ได้
นี่มึงเป็น 1 ใน 100 หรอ
หนึ่งใช่ หนึ่งในนั้นหนึ่งในน้อยกว่าร้อยด้วย
คุยนี่เขาเส้นสดจริงๆนะ
ใช่ใช่
แล้วข้างในคืออะไรอัลบั้มแบบเปิดได้ปะ
ก็เป็นอัลบั้มปกติ
ต้องเปิดไงเปิดข้างๆเหรอ
มันไม่ไปเปิดอันอื่นก็ได้อันนี้ไม่ค่อยได้เปิด <laughs> มีอันอื่นให้เปิด
อันนี้มีไว้โชว์มีไว้เก็บนะคะไม่ได้มีไว้เปิดดู
ใช่ใช่ใช่ มีอันอื่นไว้แกะใช่
มาต่อเลย NCT
จะอยากรู้อะไรเรื่อง NCT
เอาเราก็อยากรู้สิว่าของอ่ะเดี๋ยวต้องโชว์นิดนึงนะคะ ของที่มันมึงรู้สึกว่ามันแบบ valuable ที่สุด
ที่สุดเหรอ
ที่สุดแบบได้มายากแล้วรู้สึกว่าสิ่งเนี้ยมันคือเหมือนแบบ value มากๆอะไรเงี้ยมีคุณค่าทางจิตใจมาก
ถ้าสิ่งที่คิดว่ามันคือเป็นสิ่งที่ได้มายากที่สุดก็คือจะเป็นสิ่งนี้ ซึ่งโดยปก
เย้
ติดิฉันเนี่ยจะเก็บใส่กล่องอย่างดีนะคะ คือมันเป็นบอลที่เขาอะจะแบบเหมือนปาให้
ๆอ่า
ในคอนเสิร์ต
มึงถ้ากูปาลูกเนี้ยกะเพราต้องแบบว่าอยากแย่งแน่เลยอะ
ไม่ได้เลยอันเนี้ยไม่ได้เลย
มึงจ่ายมันเป็นแสนอะมันก็ยังไม่พออะเออ
กูก็ไม่เอานะ กูไม่เอานะที่มันมีคุณค่าทางจิตใจเพราะว่าก็คือหนึ่งเนี่ยคือเหมือน
อืม
member หนึ่งคนอ่ะเขาก็จะมีลูกบอลแบบจำนวนแบบเท่านี้เท่านี้อะไรอย่างนั้นใช่ปะแล้วเขาก็คือต้องเอาไปปาแบบทั่วคอนเสิร์ตอะไรอย่างเงี้ยมึงเข้าใจไหม
อืม อืมอืม
จังหวะที่มาร์กเนี่ยมา โซนที่กูนั่งอะ
มึงเมนมาร์ค
ใช่เมนมาค่ะมาร์คลีทีนี้เขาก็ปามาเว้ยนะ
โอ้สิ่งนี้คืออยู่ในมือกูอะ
ใช่ค่ะ
ว้าวมาก
แล้วก็ที่เห็นว่ามันแบบขาดขาดหายหายก็คือเพราะมันเกิดการแย่งชิงกันเกิดขึ้นนะตอนนั้น
อ๋อมันไม่ใช่เพราะว่ามันเป็นเวลานานแล้วมันคือเพราะว่าตอนนั้นที่มันแย่งชิงกัน
ใช่ไม่ใช่ ใช
แปลว่าเขาเพิ่งเซ็น่สดๆแล้วก็โยนเลยวะ
ใช่
มันเหมือนเขาเซ็นแบบก่อน
มันไม่แห้ง ก่อนขึ้นคอน
ขึ้นอะไรอย่าง
แต่ว่าแท่นนี้คืออะไรคือมึงซื้อมาเอง
นะ ซื้อแผ่นอะคริลิกมาตัดมาอะไรทำกล่องเองเลยค่ะ
เล่าเหตุการณ์หน่อยตอนที่มึงแย่งมันมาคือยังไงอะ
อืม
มาก็เดินมาแล้วมาก็โยนใช่ปะ
แลนมาประมาณตรงเนี้ยเออ
เออเออ
กูก็คว้าไปเลยจ้ะ
เออฮึบ
มือคนข้างๆหรือคนไหนไม่รู้อะคือก็เหมือนโดนจับโดนเหมือนกัน
เออ
แต่ก็อันนี้ก็กูอาจจะแบบเฮี้ยนิดนึงแต่ก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ ก็คือใช้แรงทุกอย่างที่มีในตัวตอนนั้นดึงมาเลย
แต่ไม่ได้ผลักไม่ได้อะไรใครคือมัน
ไม่ได้ผลักคือตัวกูอะล้ม
คือ
ถึงบอลแล้วถูกปะล่ะเออ
เองด้วยซ้ำเออ วันนั้นนี่ขาเขียวไปเลยเพราะว่าไป <laughs> โดนเหล็กอะไรก็ไม่รู้
ภาพสโลอย่างนี้เลยนะ
เออ
เออ
ฮึบ
นั่นแหละ
ได้มาแล้วนี่คือลายเซ็น พี่มาร์คค่ะ
น้องมาค่ะ
เอาน้องมาร์ค
เด้อ
ได้แล้วลายเซ็นก็หล่อขนาดลายเซ็นยังหล่อเลยอะดูดิ สุดท้ายของท้ายสุด
จริงว่า
อยากรู้ว่าพวกคุณเสียเงินทั้งหมดให้กับวงที่ชอบไปเท่าไหร่ เริ่มจาก Blackpink ค่ะ ทุกอย่างคอนเสิร์ตอัลบั้ม merchandise ไม่ว่าจะเป็น Top Spender ที่ต้องเสียไปเพื่อแลก สิ่งนี้หรือว่าอะไรก็แล้วแต่ทั้งหมดเอาคร่าวๆเพราะว่ามันก็ผ่านมานานแล้วเนาะ
ทั้งหมดทั้งหมด อืม
คร่าวๆ
คิดว่า4 ล้านน่าจะ cover นะ น่าจะได้ ก็เพราะว่ามี top spender ด้วยใช่ป่ะล่ะแบบ
4 ล้าน
ก็มีของชิ้นใหญ่ด้วยของเล็กๆน้อยๆไม่ใช่นะจริงๆมันก็ไม่ได้แพงเบอร์นั้นแต่ว่าทุกชิ้นก็เหมือนบวกๆมาเพราะว่ามันต้อง pre-order เข้ามาเออ
Resale ออก pre-order เข้ามาด้วย
ใช่หรือบางตัวแบบ limited มากๆก็ไปแย่งชิงในราคาที่แพงกว่าปกติแพงกว่าป้ายแล้วก็ส่วนคอนเสิร์ตก็ไม่เคยได้ดูราคา
ปกติเลย
ปกติกับเขา
4 ล้านค่ะ
คลิปนี้พ่อกับแม่ไม่ต้องมาดูเลยนะป้ามา
ห้ามดูอ่ะ
เออห้าม
ห้าม
ห้ามดู
ดู
ดูห้ามดูจริงๆอ่ะโอเคอยากรู้ยอดของแคทบ้าง
จริง
NCT ทั้งหมดทั้งมวลหมดไปเท่าไหร่
ถ้าทั้งหมดแบบรวม อัลบั้มเอยคอนเสิร์ตเอยของใดๆต่างๆ
แล้วก็บวกกับของที่แบบซื้อตามอะไรอย่างเงี้ยอย่างเช่นเสื้อตัวนี้ก็แบบซื้อตามก็น่าจะประมาณ300,000
อืม อ๋อ 300,000
300,000ได้
ไม่จริงคอนเสิร์ตน่าจะเกินแล้วนะ
เออแต่ก็แอบรู้สึกว่ามึงน่าจะเกินป่าวะ
คอนเสิร์ตหนึ่งอ่ะ มึงคือเป็นแสนแล้วอ่ะ
หรอวะ
ใช่
แต่ว่าอาจจะแต่ถ้ารวมๆแล้วก็คิดว่าไม่น่าจะแบบคือไม่น่าห่างจากนี้มาก
โอเคค่ะ พี่แคทหมดเงินไปกับ NCT วงที่เขารักไป 300,000 บวกบวก <laughs> บวกบวกนะเพราะว่าคือมันก็แบบว่าทบมา
ใช่บวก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 
ใช
เรื่อยๆเราก็ไม่ได้แบบว่ารวบรวม
่
collect เป็นวงเงินขนาดนั้นคร่าวๆนะคะ
เพราะถ้า collect จริงก็อาจจะมีการแบบ
อืม
อืม
เป็นลมเกิดขึ้น
ใช่ อ่ะโอเคงั้นสุดท้ายแล้วขอฝากหน่อย อยากจะบอกอะไรกับคนที่เป็นแฟนคลับทั้ง Blackpink กับ NCT อยากแบบว่ามีอะไรฝากพวกเขาไหมอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าเป็น trick อะไรก็ได้อะไรอย่างงี้
ถ้าอยากจะฝากก็อยากจะฝากเรื่องก็ระวังโดนแบบโดนโกงโดนอะไรอย่างนี้ให้ recheck ให้ดีก่อน
พี่มี่ค่ะ
โอเคก็เขาถ้าเขาพูดเรื่องโกงไปแล้วกันเราก็จะให้กำลังใจแล้วกันให้กำลังใจทุกคน
ที่ติ่งเราทำดีแล้วจงทำดีต่อไป
เย้
เย้ วันนี้ก็มีเท่านี้เราก็แค่มาแชร์เรื่องราวของพวกเราให้ทุกคนฟังกันนั่นเองนะคะ ใครชอบคลิปแบบนี้หรือว่าใครอยากจะฟัง ใครอยากแบบโอ้ยอยากรู้เรื่องราวพี่มี่มากขึ้นเกี่ยวกับ Blackpink Girl Gen อยากรู้เรื่องพี่แคทมากขึ้นเกี่ยวกับ NCT มาช่องอีกนะคะ
เดี๋ยวให้เบลอะซื้อตั๋วคอนเสิร์ตแล้วเราไปดูคอนเสิร์ตด้วยกันดีปะ
ด้วยกัน เย้
เย้
มีภาระหน้าที่เยอะมากเลยนะคะ ที่ต้องแบบจ่ายค่าบ้านค่ารถ
นิดหน่อยนิดหน่อย แต่ว่าเบลทำได้ค่ะ
โอเค วันนี้ก็หมดเท่านี้นะคะ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมคอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเบลนะคะ
Subscribe
ส่วนวันนี้พวกเราต้องขอลาไปก่อนนะคะ
บ๊ายบาย
โอเค เพื่อนใจดีมากนะคะ แล้วก็เป็นรางวัลสำหรับทุกคนที่ได้ดูคลิปนี้จนจบนะคะ เรามีของมาแจก นี่เพื่อนใจดีมากเพราะว่าเพื่อนซื้ออัลบั้มมาเยอะมากนะคะ ก็เลยจะแจกเพื่อนๆที่อยากได้อัลบั้มอันนี้นะคะ ก็ใครอยากได้นะคะ คอมเมนต์เข้ามาว่าอยากได้ค่ะ แล้วก็สุ่มจากคอมเมนต์ทุกคนกันนะคะ นี่ แต่ว่าถ้าใครมีแล้วก็แบ่งปันให้คนอื่นด้วยนะคะ แบบนี้นะคะ มีแค่1รางวัลเท่านั้นนะคะทุกคน ก็ยังไงก็ลองคอมเมนต์เข้ามาเยอะๆนะคะ แล้วก็แชร์ให้เพื่อนๆดูด้วย เผื่อทุกคนจะได้กันนะคะ
เก็บเสร็จยังโหเยอะอยู่นะนี่เอามาหมดยังวะ
ไม่เอามาส่วนหนึ่ง
เออจำได้เหมือนมีเยอะกว่านี้ป่ะ